คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ สวัสดีครับผม คุณต้อมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค มาดูกันนิดนึง วันศุกร์นะ
ค่ะ
สุขสบายไฮโซค่ะ ชอบ ทำอะไรก็แล้วแต่ชอบกินหรูอยู่แพงชอบ ดีป่ะ
<chuckles>
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่
เราชอบแต่งตัวด้วย โอ้ ดี ชอบทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับความสวยงาม เยี่ยม
ใช่ค่ะ
<laughs> แล้วก็ที่สำคัญในขณะอีกมุมหนึ่งเราก็เป็นคนที่ค่อนข้างเก็บ เก็บตัว เก็บความรู้สึก เป็นคนที่ คิดเยอะ คิดมาก จริงป่ะ และเนี่ยเป็นจุดอ่อนในชีวิตเรา
ใช่ค่ะ คิด
อืม
เรื่องเดิม ๆ ซ้ำ ๆ
ใช่ แล้วเราก็จะทำให้เป็นโรคซึมเศร้าได้นะจ๊ะ
<chuckles> หรือว่าจะเป็นแล้วก็ไม่รู้ <chuckles>
มีโอกาสเป็นแน่นอนค่ะ แต่ แต่ข้อดีคือไม่ต้องใช้ยาและรักษาได้ อีกอย่างหนึ่ง เอ่อ ไม่มั่นใจในตัวเอง เขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่ไม่มั่นใจแบบนั้นนะ แต่ว่าใจของเราอะ ไม่ค่อย ไม่ค่อย เขาเรียกว่าอะไร ไม่ค่อย ไม่ค่อยลุยมาก ไม่ค่อยลุยมากมายนะ เอาว่าง่ายๆคือใจไม่ค่อยแข็งอะ แล้วก็ไม่ค่อยลุยกับอะไรเท่าไหร่ เวลาถ้าอดทนอะไรขยันอะไรนะ ทำเต็มที่ เวลาไม่ทำไม่ทำเลย
ใช่ค่ะ
อืม เป็นแบบนั้น แล้วก็ เอ่อ แต่เวลาพูดอะ พูดเพราะ พูดดี แล้วก็เวลาพูดแล้วคนก็จะชอบ เป็นคนพูดหวาน พูดอ่อนหวาน เป็นคนรู้จักพูด อืม ประมาณนี้ อันนี้คือคร่าวๆในดวงของเรา
ค่ะ
ประมาณนี้ เอาคร่าวๆนะ เพราะว่าไม่อยากให้ลึกมาก เราดูสาธารณะ แต่สิ่งหนึ่ง จุดอ่อนในชีวิตของเราคือเรื่องนี้แหละ คือเรื่องของความคิดเยอะ คิดฟุ้งซ่าน คิดซ้ำ คิดวน คิดแล้วคิดอีก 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 คิดจนปวดหัว เป็นไมเกรน
ใช่ค่ะ ตอนนี้ปลงได้เยอะแล้วค่ะ
อืม ฉะนั้นแก้เรื่องนี้นะ แก้เรื่องนี้ แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้น พูดง่ายแต่ทำยาก <laughs> จริง
อุ๊ยแต่แต่ ใช่ค่ะ
คราวนี้อยากจะบอกว่าเมื่อเราแก้ตรงนี้ได้ ถ้าเราแก้เรื่องตรงนี้ได้ เรื่องความคิดของเราได้นะ มันจะทำให้สุขภาพเราดีขึ้น มันจะทำให้ใจเราดีขึ้น
ใช่ค่ะ ดี ดี ดีขึ้นเยอะตั้งแต่แบบมานั่ง มาสวดมนต์นั่งสมาธิ
นั่งสวดมนต์สมาธิดีมาก ดวงนี้ไม่ต้องกินยา ดวงนี้รักษาที่ใจของเรา
ค่ะ
ฟังธรรมะ ปฏิบัติธรรม แล้วอยู่กับธรรมชาติจะช่วยได้
ใช่ค่ะ ก็ทำอยู่
ใช้ธรรมชาติบำบัดรักษาได้ อันนี้ดวงนี้นะ คราวนี้
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ระมัดระวังนั่นคือกระดูก <laughs> ระมัดระวังเรื่องของกระดูก ตอนนี้ยังอายุไม่มากยังไม่มีผล
ค่ะ
กินนมเสริมไปสักหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย เวลาที่เราทำอะไรอ่ะกระดูกเราจะหักง่ายเปราะง่ายในอนาคต ฉะนั้นไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกังวลไป ก็เสริมในเรื่องของกระดูกเข้าไปด้วย แล้วก็อย่านั่งนานๆ ไม่งั้นจะกลายเป็นแบบ มันจะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร อยากให้แนะนำให้เล่นโยคะนิดนึงนะ เกี่ยวไหมเนี่ย <laughs> เกี่ยวอะไรกับการเงินวะเนี่ย <laughs> จริง เล่นโยคะสักหน่อย ออกกำลังกายสักหน่อยจะได้ช่วยนะคะ เรื่องของการเงิน เรื่องของการเงิน มีเท่าไหร่บางทีก็ออก เก็บไม่ค่อยจะอยู่ อืม
ถูกต้องค่ะ
อืม
มีร้อยใช้
ทำไงดีล่ะเนี่ย มีร้อยใช้ร้อย ทำไงล่ะเนี่ย ทำไงล่ะเนี่ย อ่า โอเค เดี๋ยวช่วยให้เคสนี้ เรื่องของการเงิน เรื่องของการเงิน อ่ะ อย่างหนึ่งเลย ทำรายรับรายจ่าย <laughs> เกี่ยวอะไรกับดวงวะเนี่ย
ทำค่ะ ก็ทก็ทำอยู่ค่ะรายรับรายจ่าย
ทำเสร็จแล้วใช่ไหม
แล้วก็มาดูสิ้นเดือนแล้วแบบ
ทำเสร็จแล้วนะ
โอ้
ทำเสร็จแล้วให้แบ่งเงิน แบ่งเงินว่าเราจะเก็บเท่านี้ เราต้องเก็บก่อนใช้ ไม่ใช่ใช้ก่อนเก็บ เก็บเท่านี้
ค่ะ
แล้วก็ให้บัญชีให้ บัญชีให้นะ ให้เท่านี้ แล้วก็ให้เผื่อเงินฉุกเฉิน เวลาที่ต้องจ่าย จะต้องเอาเงินฉุกเฉินอันเนี้ยไปจ่าย ทำบุญเสริมดวง อ่ะ เดี๋ยวก่อนไปอันนี้ เอ่อ อันเนี้ย เคสเนี้ย เรื่องของการเงินน่ะ อ๋อ อีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งนะ สายมูไหม สายมูไปบูชาพระราหูในดวง แล้วจะดี เพราะว่าพระราหูเนี่ยจะช่วยเสริมในเรื่องของชื่อเสียง ในเรื่องของการเงินของเรา แล้วก็อุปถัมภ์ในดวงด้วย พระราหูเป็นพระโพธิสัตว์นะคะ ท่านไม่ได้เป็นพญามารนะ แล้วก็ท่านเป็นพระพุทธเจ้าในภัทรกัปเนี้ยองค์ที่เจ็ด ท่านคือพระอสุรินทราหู ให้บูชาความดีของท่าน ไม่ได้บอกว่าต้องไปถวายของดำอย่างนี้ตลอดเวลาไม่ใช่นะ แต่ก็คือเวลาที่เราไหว้พระอุทิศบุญกุศลเนี่ย ให้เราอุทิศบุญกุศลให้กับพระราหูด้วย จะช่วยเสริมในเรื่องของการเงินการงานได้ การเงินแล้วก็เรื่องชื่อเสียงของเราอะไรก็ดีนะ ทำอะไรก็แล้วแต่เรื่องสติปัญญาจะดีขึ้น โอเคไหม
ค่ะ
อย่างหนึ่งเราเป็นคนที่เวลาที่เราโฟกัสอะไรอ่ะ เราจะหลงกับมัน เราจะลุ่มหลงอยู่กับมัน <laughs> อยากรู้เรื่องอะไร เราจะหาข้อมูลกับมันเยอะมาก
ใช่ค่ะ
เออ นะ ฉะนั้นเอาเรื่องเนี้ยไปโฟกัสกับเรื่องของการเงินแล้วจะดี เรื่องของงานแล้วจะดี ทำออนไลน์ดีอยู่แล้วค่ะ ในดวงนะจ๊ะ เอิ่ม อ่ะ ทำบุญเสริมดวง ช่วยเรื่องการเงิน เมื่อกี้เราแก้ที่พฤติกรรมเราแล้วนะ
ค่ะ
ทำบุญเสริมดวงเรื่องการเงินนะคะ อันนี้เคสนี้คล้ายๆกัน อ่ะ ให้ไปทำในเรื่องของโอนเงินก็ได้นะ โอนเงินอยู่ดูไบทำบุญได้ไหม
ทำประเภทไหนอะคะ ส่วนมากจะทำทานน่ะค่ะที่นี่
โอนเงินร่วมบุญเอาก็ได้ อย่างนี้ก็ได้นะ
ค่ะ
โอนเงินร่วมบุญเอาก็ได้ ทนุบำรุงพระศาสนาค่ะ แล้วก็ถ้าจะทำทาน อันนี้ทำในเรื่องของเกี่ยวข้องกับอุปกรณ์การเรียน สื่อต่างๆ หนังสือสวดมนต์ อะไรพวกนี้ได้หมดเลย แล้วก็ซื้อที่ดิน ทำบุญเกี่ยวกับเด็ก สถานสงเคราะห์เลี้ยงเด็กกำพร้า ทำบุญเกี่ยวกับเด็กอะไรแบบนี้นะ ให้ทุนการศึกษาเด็ก ทำตลอดทั้งชีวิตได้เลยนะคะ
ค่ะ
จะช่วยเสริมเรื่องการเงินนะคะ แล้วก็ที่อยู่อาศัยจะดีขึ้น ครอบครัวดีขึ้น ประมาณนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่ง ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับกระแสไฟฟ้าทั้งหมดเลย อันนี้ก็จะช่วยถึงเรื่องการเงินได้เหมือนกันนะ
ค่ะ
นะคะ ไปเสริมตรงนี้ แล้วก็บูชาพระราหู พระราหูเนี่ยท่านเป็น ท่านจะเรื่องของการเงินจะดีมากๆ ทำอะไรให้เรามีสติ <laughs> รู้ตัวนะคะ ประมาณนี้
อยากถาม ภายในปีเนี้ยค่ะ ถ้าเราทำธุรกิจร้านอาหาร เปิดร้านอาหารน่ะค่ะ มันจะ
อืม
โอกาสไปในทางที่ดีไหม?
ปีหน้าคือหลังวันเกิด
ค่ะ
อ่ะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวดูให้นะ ปีนี้ถ้าในเรื่องของการลงทุนนะ ไม่ค่อยอยากให้ลงทุนเท่าไหร่ในปีนี้ แต่ศึกษาไว้ก่อนได้ หลังวันเกิดไปแล้วเราจะดี แต่ตอนนี้ศึกษา ศึกษาเตรียมความพร้อม ทำอะไรให้มัน ให้มันพร้อม แล้วก็ดูเรื่องการตลาดดูทุกอย่าง มันคาบเกี่ยวกันหมดเลย มันดีเหมือนกันทั้งคู่ แต่ว่าที่บ้านเรา เขา เอ่อ เรามีการ เรา เรา เขาเรียกว่าอะไรอะ เราได้รับการช่วยเหลืออยู่แล้วอะ แต่คราวเนี้ย ถ้าจะให้ดีอะ หลังวันเกิดไปแล้ว เราเปิด เราเปิดจะดี แล้วก็บอกเลยนะว่ามันจะดีแบบเนี้ย ต่อไปอีกแบบประมาณ สามสี่ ปีเลย ทำให้ดี ทำการตลาดให้ดี แล้วลงทุนทำ แล้วก็ เราก็ลุยกับมัน
ค่ะ
จริงๆจังๆ แล้วก็ทำเรื่องบัญชีให้ดีนะ บัญชีหลังบ้านทำให้ดีนะ โอเคไหม
ค่ะ ค่ะ
โฟกัสบัญชีหลังบ้านให้ดีนะคะ
ค่ะ
อืม ทำได้ค่ะ ทำได้ ทำได้ หลัง หลัง หลังวันเกิดไปแล้วนะคะ หลังวันเกิดไปแล้วนะ คราวนี้ถามว่าอันเนี้ยหุ้นด้วยใช่ไหม มีหุ้นด้วยใช่ไหม
ก็แฟนจะเปิดให้อะ
มีหุ้นส่วน อืม ก็คืออันเนี้ยคือเราไม่ได้ทำด้วยตัวเราเองอะค่ะ เราทำเพราะว่าเรามีคน support คราวนี้เนี่ยเวลาทำนะ อยากให้โฟกัสบริหารบัญชีให้ดี อันนี้คือสิ่งที่อยากจะแนะนำเพิ่ม โอเคไหม
ค่ะ
นะ ทำได้ค่ะ ไม่มีปัญหา ดีมาก ตอนนี้จริงๆ ถ้าจะทำก่อนวันเกิดก็ทำได้ แต่ว่าถ้าถามว่าในดวงอันไหนดีกว่ากัน หลังวันเกิดดีกว่า
ได้ค่ะ
โอเคไหม
โอเคครับ
เป็นไง เหมือนดูดวงไหม <chuckles>
เหมือน เลยค่ะ งี้ งี้ต้องดูส่วนตัวแล้วค่ะ
เออขอบคุณครับผม อยากให้เน้นเรื่องของการตลาดดีๆนะคะ นะ อยากให้เน้นเรื่องของการตลาดดีๆ แล้วก็อย่างอื่นก็ตอนนี้ยังไม่ได้ห่วงอะไร จุดอ่อนเรื่องของการเงิน จะไปแก้ตรงนี้นะคะ แล้วก็จริงๆอ่ะเป็นคนที่พูดไม่ได้ บางอย่างก็ไม่อยากพูดในสาธารณะ ดี แต่เรื่องของการเงินนะบางครั้งบางทีมีเข้ามาแล้วต้องมีใช้ออกไป ฉะนั้นกันส่วนหนึ่งเอาไว้ เอาไว้ฉุกเฉินเพื่อให้ออก <chuckles> ฉะนั้นมันอยากให้ทำทานเยอะๆ ทำทานบ่อยๆ เราจะช่วยได้ เมื่อเงินมันไหลอ่ะ เราเอาเงินไปใช้กับในบางเรื่อง แล้วมันจะไม่ต้องเสียทรัพย์ในเรื่องอื่น โอเคไหม นะ
อืม
ทำ
ค่ะ
สังฆทานทุกเดือน เอ่อ โอนเงินมาทำร่วมบุญอะไรแบบเนี้ยได้ อันเนี้ยมันจะช่วยเรื่องของเงินที่มันจะต้องเสียได้ โอเคปะ ช่วยได้ ตรงนี้ช่วยได้ แก้ตรงนี้นะครับ
ใช่ ปกติทุกวันพระก็ทำอยู่แล้วอะค่ะ
ดีมาก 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 อยากให้ทำแบบเนี่ยที่ณัฏฐ์แนะนำไปอ่ะ ก็คือหยอดกระปุกบ้างหรืออะไรบ้างอย่างเงี้ย เหมือนเราตั้งใจทำอ่ะ แล้วเวลามันออกมันจะได้แบบเออโอเค เงินเมื่อมันมีที่ไปอ่ะ มันจะ มันจะดีขึ้น จะเก็บเงินได้มากขึ้น เหมือนเราเก็บเงินไม่อยู่ให้แฟนเก็บให้
มันเก็บตังค์ไม่ได้เลยอะ
อืม
เขาให้เงินเดือนมา แล้วก็ดู
เราก็ใช้หมด
ทำบัญชีปั๊บ ๆ ๆ ๆ พอถึงไปที่ไหนแบบชอปปิงแล้วก็ต้องใช้หมด แล้วเวลาไปมีอะไรก็แบบว่ามันต้องมีทางออกอะค่ะ มันจะทำยังไงมันก็ไม่รู้แล้วอะ
<chuckles>
<chuckles>
ทำยังไง ทำยังไงดีล่ะเนี่ย ทำใจตัวเองก่อนเนี่ยแหละ แก้ที่ตัวเองเนี่ย แก้ที่ตัวเราก่อนเนี่ยแหละ
ตอนนี้คือแบบ
เพราะว่าเราชอบใช้อ่ะ ทำไงดีอ่ะ เราได้มาเราก็ชอบใช้อ่ะ <chuckles> ทำไงดีล่ะ <chuckles>
ใช่
ไม่เป็นไร ทุกอย่าง ถ้ามันโอเค แฮปปี้ เราก็ใช้ไป ไม่ต้อง ไม่ต้องไปโฟกัสว่าแบบเอออะไรเงี้ย ไปลงทุนนะ อีกอย่างหนึ่งที่ทำได้คือเอาเงินไปลงทุน แก้ได้ อันนี้แก้ได้ แต่บางอย่างมันควบคุมผู้สาธารณะไม่ได้ โอเคไหม อืม
ค่ะ
โอเคครับ ผมขอบคุณมากนะครับ
เคค่ะ
ดีใจนะที่ได้เจอกันนะครับ ขอบคุณครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ